อันนี้จะเจ็บไหมพี่
ไม่เหลือ นิดนึง กั้นหายใจ ฝึกหายใจมายัง
ยัง
ยังใช่ไหมน่ะ ได้หายใจแล้ว
ขนาดเตรียมความพร้อมแล้วก็ยัง
ใช่ไหม นี่เดี๋ยวพี่เอื้อมตัดหนังให้ ถึงเราจะทาสีเจลหรืออะไร เราก็จะงัดหนังได้อะไรได้นะคะ ความยาวบางทีถ้ามันยาวมากเราก็ตัดความยาวออกได้ บางทีน้ำมันเข้าไปขังมาก มันก็จะทำให้เล็บเราเป็นเชื้อราได้นะ
พี่เริ่มยังขายพวกกรรไกรตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
กรรไกรพี่เอื้อมมีแต่หนูจะเอาไป ใช้เป็นใช้ถูกหรือเปล่า
หนูเคยซื้อไปเมื่อก่อนอะไออันนึง
อุ้ยถ้าอันนึงสมัยก่อน550
ใช่ใช่
อันนั้นน่ะดี
ใช่
ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
ทำไมอะมันหาย
กี่ปีแล้วเก็บไว้ในรถแฟนก็อะไรไม่รู้
อ๋อหาย อุ้ยรุ่นนั้นน่ะดี
ใช่ ใช่ ที่พี่เอื้อมขายใหม่ๆอะ
ใช่ รุ่นนั้นน่ะดี
เจ็บเจ็บ
หนังอย่างนี้ ตัดออกอย่างนี้ กรรไกรพี่เอื้อมมีนะ
ได้
แต่ว่าไม่ถึง500แต่ว่าใช้ดีเหมือนกัน อันนี้ไม่มีหนัง
ใช่อีฝั่งขวานะเจ็บแบบ
อันนี้นี่คือนุบๆเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่เอื้อมดูนิดนึง น่าจะเป็นช่วงระหว่างตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้ ใช่ไหม
ถ้าต่ำลงมาหน่อย
หรืออย่างนี้
ต่ำเหรอ
นี้หรอ
ใช่เอ้ยเดี๋ยวลอง
นี้ นี้
ไม่อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเจ็บนี่
นี้
อันนี้ตรงนั้นนะตรงนี้ใช่ใช่
ตรงไหนนี้ นี้
ค่ะ
โอเค เทียบจะขอสะกิดเล็บออกนิดนึง ยังนะคะลูก
โอ้ โอ้ย
โอเค ทีนี้1 2 3
โอ้ย
หนึ่ง
โอ้ย
สอง
โอ้ย
ลูก ยังแข็งเลย หนัง เล็บออกแล้ว แต่เหลือแต่หนัง
โอ้ย
นะคะ โอเค ออกแล้ว นี่ หนัง
โอ้
หนูต้องหูอื้อแน่
โอ้ย เจ็บ เจ็บแล้ว เจ็บ
เดี๋ยวนิดนึงลูกนิดนึง
เจ็บเจ็บ โอ้ย เจ็บ
ออกแล้วลูกออกแล้วหมด มันดูเหมือนไม่มีแต่มันเป็น นี่ หนังจ้ะไม่ใช่เล็บ มันเป็นหนังใต้เล็บ จบ ทั้งแถบเลยลูกอ่ะ กด อ่ะ กด
โอ้ย
กดแล้วรู้สึกโล่งไหม
มันเจ็บอ่ะ
อ่ะไม่หนูจะต้องกดแล้วปล่อยอ่ะ
อืม
หนูรู้สึกโล่งไหม ไม่แบบเหมือนจี๊ดจี๊ดหรืออะไรละอ่ะหนู
แต่ว่ามันยังเจ็บอยู่
อ่ะเจ็บคือแผลอ่ะหนูดูชิ้นดิ ชิ้นอย่างใหญ่ดูสิ
อืม
เนี่ยดูสิเนี่ย
เป็นหนังแบบ
ใช่
หนังแล้วก็วิญญาณ